รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดยมีนัดคาเฟ่ นัดกันดูแลสุขภาพ
นี่ถ้าผมมาเป็นหมู่คณะผมเตะบอลเลยนะเนี่ย
ใช่ค่ะ ค่ะ แต่ถ้าช่วงหน้าน้ำเยอะๆจริงๆก็จะอยู่แค่ตรงขั้นบันไดขั้นแรกๆแค่นั้นนะคะ
<laughs> ขั้นบันไดอ๋อ ก็ตรงป้ายชื่อมออามาลินะครับ
มารีสนั่นแหละค่ะ คือแบบว่าช่วงนี้เออ in trend ญี่ปุ่นทางม้าลาย
เช่นเชนญี่ปุ่นอ่า
เราก็เอาจับมาใส่ไว้ให้ลูกค้ามี
ใช่ เชนแคมปิ้งเราก็มีอาก่ระโจมมีโดมมาใช่ไหมครับอืม
ใช ใช่ ค่ะ เอาไว้ให้ลูกค้าได้ถ่ายรูปอะค่ะ
มีสาม type เนาะเป็นบ้านเป็นกระโจม
ค่ะ เป็นโด
แล้วก็เป็นโดมสวัสดีครับวันนี้เราเดินทางกันมาที่แก่งกระจานนะครับแล้วก็มากันที่ Ma Rich Resort นะครับขับสบายครับวันนี้ก็มากับ เอ็ม จี Extender นะครับกระบะพันยักษ์นะครับบรรยากาศข้างในกว้างขวางใหญ่โตเดี๋ยวไปดูกันก็เนี่ยครับเดินทางกันมาด้วย เอ็ม จี Extender นะครับกระบะพันยักษ์นะครับมีทั้งขับสองขับสี่นะครับตัวนี้ขับสบายมากครับสองชั่วโมงนิดๆมาจากกรุงเทพนะครับแล้วก็เดินทางสนุกดีครับแล้วก็วันนี้อาจจะได้ขับแค่ขับสองแล้วก็เส้นทางน่ารักน่ารักเข้ามาไล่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 เข้ามาเรื่อยๆจนติดส่วนหนึ่งของแม่น้ำเพชรในนี้ Ma Rich Resort นะครับนัดไว้กับคนนี้วันนี้อยู่กับคนสวยแห่งท่ามาริส
มาริสรีสอร์ทค่ะ
รีสอร์ทแนะนำตัวหน่อยครับพี่กิฟ
<laughs> ค่ะพี่กิ๊ฟเป็นผู้จัดการที่นี่อะค่ะ
อ๋อ
ก็เป็นน้องสาวของเจ้าของที่นี่ค่ะ
อ
ก็ช่วยดูแลที่นี่
ืมครับ Ma Rich Resort เนี่ยอายุอานามยังไงครับพี่
ก็คือถ้าเปิดแบบเป็นทางการจริงๆอ่ะก็แค่ประมาณ สามสี่ ปีนะคะแต่ก่อนหน้านี้มาสร้างไว้ตั้งแต่ปี
สามสี่ปี
ห้าเจ็ด
ครับ
เดิมไม่ได้คิดจะทำรีสอร์ท
อ
ค่ะเอาทำไว้อยู่เอง
ืม อยู่เองใช่
ค่ะ พอดีพรรคพวกเพื่อนฝูงพี่เขยมาแล้วรู้สึกว่าทำไมไม่ทำรีสอร์ท <laughs> ก็เลย
ครับ ครับผมเพื่อนเยอะพักพักพวกเยอะ <laughs> เป็นเหตุเป็นเหตุ
ใช่ ก็เลยทำมาเรื่อยๆ
ครับผมอ่า
ทำมาเรื่อยๆแล้วมันก็เลยหยุดไม่ได้แล้วค่ะ
หยุดไม่ได้นะมันหน่อยก็ไปต่อแล้วคือโดยที่อ่ะผมว่าที่มันสวยจริงเพราะของเรานี่แล้วถ้าลักษณะโดยโดยรวมก็คือเป็นติดโค้งน้ำ
ใช่ ใช่ค่ะ ค่ะ เป็นโค้งน้ำพอดีค่ะ
ส่วนหนึ่งของของน้ำน้ำแม่น้ำเพชรใช่ครับ
แล้วก็หน้าน้ำเราที่เราติดหน้าน้ำที่กว้างหน้ากว้างอะค่ะ
ครับผมครับผมอ่า
เนื้อที่ที่นี่ก็ประมาณสี่ไร่ค่ะ
สี่ไร่นะครับ ครับก็
เราก็ทำบ้านแบบว่าเป็นบ้านพักเป็นหลัง
อืมกำลังพูดถึง
แล้วก็มี
character อยู่บ้านพักก็คือก็คือเป็นปัจจุบันก็จากที่อยากเป็นอยู่เองก็ต้องมา
ค่ะ
service บริการหรือจะ
ใช่ค่ะ ใช่
เป็นบ้านใช่ไหมพี่ส่วนใหญ่เป็นบ้านมีบ้าน
เป็นบ้านค่ะ มีบ้านมีกระโจมมีโดมค่ะ
มีกระโจมมีโดม ใช่บ้านนี่กี่หลังครับพี่
บ้าน เจ็ด หลังค่ะ
เจ็ดหลังครับผมอืมแล้วก็กระโจมอะครับ
กระโจมมี เจ็ด หลังแล้วก็โดมติดแอร์มี
เจ็ดหลังอ่ะโดม โดม
แปด หลังแล้วก็มีโดมติดแอร์พร้อมอ่างอีกหนึ่งหลังค่ะ
แปดหลังนะ อืม ที่นี่หากแน่นๆจริงให้ on ground ไหมพี่ on ground มากางเต็นท์ไหม
เอ่อ ไม่ ไม่ได้ให้ค่ะเพราะว่าเวลาลูกค้าเต็มจริง
ไม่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 นั่นนะเพราะว่า
ๆ ตรงลานตรงเนี้ยจะเป็นที่จอดรถ
ใช่ข้อดีหนึ่งคือผมว่าเกือบครึ่งหนึ่งผมว่าเกือบครึ่งหนึ่งเลยทางมาริสนี่คือแบบใช้เป็นพื้นที่ใช้สอยสวนส่วนรวม
ส่วนมากจะจอดรถ ใช่ค่ะส่วนรวมเยอะค่ะ
เนาะน่ารักมากก็เป็นเป็นทั้งส่วนของถ่ายรูป
ค่ะ
คาเฟ่แล้วก็โซนญี่ปุ่นที่หลายคนติดตามที่นี่นะ
ค่ะ ใช่ ค่ะ
มักจะเห็นว่าที่เนี่ยถ่ายรูปเช็คอินบ่อยสวยงามจริง
ค่ะ เพราะว่าบ้านพักเราจะเน้นให้ติดริมแม่น้ำค่ะ เป็นวิวแม่น้ำทั้งหมดค่ะ
ๆใช่อืม ที่นี่น้องแมวเยอะเลยน้องแมวเยอะเลยที่นี่พี่
ใช่ค่ะ น้องแมว แมวจรค่ะพี่ปุ๊กค่ะ
พี่พี่กิฟใจบุญมากพี่กิฟกับกับทาง
พี่สาวเจ้าของ
อ่ะเออกับพี่เออเจ้าของแบบน่ารักแล้วก็จะมีน้องแมว
ค่ะน้องแมวค่ะ
น้องแมวแบบคอยต้อนรับนะเป็นพนักงานต้อนรับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ เป็นพี่
เมียวเมียวเมียวมามาแต่เขาก็อยู่ส่วนเขานะพี่นะพื้นที่มันกว้างมันก็เลยอยู่สบายสบาย
ใช่ค่ะ ค่ะ ปกติไม่ได้ปล่อยหรอกค่ะถ้าวันที่ไม่มีแขกเราถึงปล่อยเขาค่ะ
ครับผมอ่า ใช่ใช่ใช่ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำความรู้จักกันที่นี่ถ้ามาปุ๊บปั๊บก็ฝากท้องได้โดยรวมก่อนนะพี่นะ
ค่ะ ค่ะ
มีครัวมีอาหารหลากหลายอยู่
ค่ะ
นะส่วนเครื่องดื่มง่วงเหงาหรือว่าอยากได้รับความสดชื่นก็มีอยู่
มีค่ะ
นะ ส่วนแบบว่าอยากจะเช็คอินสวยๆก็มีอยู่
มีค่ะ
นะมีทั้งนั้นเลยทั้งนั้นเลยประมาณ สามสี่ ปีเองนะพี่นะเดิมเดิมทีเราวาง
ค่ะ
character ไหมครับอยากให้มันเป็นอะไรยังไงบ้างพี่พี่เก็บ
ไม่ ไม่ ไม่ได้วางนะคะ
ไม่ได้
ก็คือแบบว่าเห็นตอนไหน
ครับ
เอ่อ คือแบบว่าช่วงนี้ เอ่อ in trend ญี่ปุ่นทางม้าลาย
เช่นเช่นญี่ปุ่นอ่า
เราก็เอาจับมาใส่ไว้ให้ลูกค้ามี
ใช่ เช่นแคมปิ้งเราก็มีอ่ากระโจมมีโดมมาใช่ไหมครับอืม
ใช่ ใช่ ค่ะ เอาไว้ให้ลูกค้าได้ถ่ายรูปอะค่ะ
ถ่ายรูปนะก็ถือว่าเป็นเรื่องฟังก์ชันมากกว่ารีสอร์ทนะรีสอร์ทอาจจะอาจจะแบบดูอ่าทิศทางเดียวแต่เราของเรานี่ถือว่าได้หลายๆทิศทางเสน่ห์ที่นี่โอ้โหถ้าหน้าน้ำถือว่าแบบอะไรที่แบบ
ค่ะ ค่ะ น้ำเยอะมาก
ไซส์มากแบบ
ใช่ค่ะ
น้ำเดี๋ยวเราไปเดินดูไปไล่เรียงกันแต่ว่าทำความรู้จักประมาณนี้ก่อนคร่าวๆแล้วก็ผมว่าเสน่ห์หลายๆอย่างที่นี่ Ma Rich Resort นะ
ค่ะ
น่าสนใจไปมามันมันมันสะดวกยังไงบ้างพี่ที่นี่ถือว่าไม่ได้ไกลเลยถ้าพูดถึงเป็นไปได้ครับผมครับ
ไม่ไม่ไม่ได้ไกลนะสำหรับพี่อะ พี่ว่าเพราะพี่ก็มาจากกรุงเทพเหมือนกันก็ไม่ได้ไกลค่ะ
ครับผม ครับผมอืมก็ส่วนใหญ่เราก็ทำงานทำการอยู่ที่กรุงเทพ
ใช่ค่ะ
ก็ถือว่ามาดูดูตรงนี้เป็นเป็นส่วนส่วนหนึ่งอะนะครับอืมใช่ใช่
ค่ะ ค่ะ การเดินทางพี่ว่าสะดวกนะคะค่ะจากท่ายางมา
สะดวกใช่ไหมครับอืม
แยกท่ายางมาก็
เนาะ
เข้ามาปัก map มาได้เลยค่ะ
บักไม้มาได้เลยนะโอเคโอเคก็ไล่เรียงครับประมาณนี้ครับแล้วเดี๋ยวค่อยๆทำความรู้จักกันทีละเรื่องทีละเรื่องหลายๆเรื่องอ่ะพี่กิฟต์นี่เป็นคนชอบดื่มกาแฟไหมครับ
ค่ะ อ๋อ ดื่มค่ะ ดื่ม แต่ว่าถ้าถามว่าชอบไหม พี่ พี่ไม่ได้ ไม่ได้ถึงขนาดคอดื่มกาแฟค่ะ
ไม่ได้ชอบไม่ได้ขนาดนั้นใช่แต่แต่ดื่มได้งั้น
แต่ว่ามีไว้ให้ลูกค้า เพราะว่าลูกค้าชอบกาแฟสดค่ะ
อ่าได้งั้นเดี๋ยวไปหาที่นั่งดื่มกาแฟจิบเบาๆเดี๋ยวผมแนะนำกาแฟให้
ค่ะ ได้ค่ะ
นี่ <laughs> โอเคเดี๋ยวพักกันสักครู่ครับครับผม
ค่ะ
สนับสนุนโดยรถยนต์ เอ็ม จี เราลองไปเดินดูกันดีกว่า
ค่ะได้ค่ะ
อาณาจักรแห่งนี้เมื่อกี้เกริ่นๆบ้านบ้านกระโจมโดม
ค่ะ ค่ะ
นะครับ อันนี้เราเดินไล่เรียงกันมานะครับ ในส่วนของบ้านบ้านก็คือลักษณะของมาริสเนี่ยครับก็คือมันเหมือนภูเขานะพี่นะเราเราเหมือนเหมือนเหมือนเป็นเนินสูง
ใช่ค่ะใช่ค่ะเหมือนเดิน
แล้วก็นะฮะลงไปเราก็จะเห็นแม่น้ำเพชรช่วงไหนเยอะก็จะอิ่มๆแต่กับบางช่วงก็น้อยโดยโดยปัจจัยอื่นๆ
ใช่ค่ะ
โดยหน้าฝนฤดูกาลหรือทางเขื่อนเขามีภารกิจอะไรอีกนะก็เข้าใจกันนะครับก็คือเป็นแม่น้ำเพชรเนี่ยครับหลากหลายหลายคนเคยมาพักหลายๆที่ถ้ายังไม่เคยมาที่นี่วันนี้รู้กันครับที่นี่หลายอย่างครับโอเคมาถึงบ้านก่อนพี่ส่วนใหญ่บ้านเนี่ยก็มีหลากหลายฟังก์ชันใช่ไหมครับพี่เก็บใช่พี่ฟังก์ชันอะไรบ้างพี่ช่วยไล่ฟังหน่อย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ตอนนี้ ค่ะ ก็พี่ก็จะมีบ้านแบบว่าพักสำหรับ สอง ท่านนะคะ
สองท่านอ๋อตุ้งกิ้งตุ้งกิ้งมาได้สองท่านครับ
สอง ใช่ค่ะของพี่ก็มีระเบียงก็คือวิวแม่น้ำทั้งหมด
ระเบียง อืม
บ้านพัก
คือพอพอออกมาระเบียงนี่คือทุกห้องนี่แทบแบบอะไรนะวิวริเวอร์อ่าริเวอร์อ่าริวิววิวริเวอร์ได้เลยครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ค่ะแล้วก็พี่มีบ้านแบบพักแบบสี่ท่าน
ริเวอร์วิวครับ ครับผมสี่ท่าน
สี่ท่านค่ะก็
มาสองมาสี่ได้หมดอ่า
ใช่ค่ะ แล้วก็มีบ้านพักแบบหลังครอบครัว
อ๋อหลังๆนี้ข้างหลังเราข้างหลังเรา
หลังใหญ่เนี่ยค่ะ จะเป็นแบบครอบครัวค่ะสอง
สองห้องนอนใหญ่แล้วก็มีโถง
ห้องนอนหนึ่ง ห้องโถง มีคาราโอเกะให้ค่ะ
มีโอเกะไม่ต้องไปเสียตังค์ <laughs> อันนี้คือมาเลยกี่คนได้ที่ห้องนี้ถ้าสมมติโดยรวม
บ้านหลังนี้ถ้าเต็มที่อะก็ได้ถึง สิบ สิบสี่สิบหกคน
สิบสี่นะก็คือแล้วแต่การจัดการเนาะเพราะว่าบางครั้งมาเป็นญาติกันเราก็ไม่อะไรก็
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วแต่ลูกค้าค่ะ ค่ะ
แล้วแต่ก็ปล่อยเข้าไปแล้วก็แต่ว่าค่อยแจ้งจำนวนให้เราหน่อย
ค่ะ ใช่ เรามีที่นอนเสริมให้ค่ะค่ะ
นะ ได้เราก็เสริมมาให้ทุกคนจะได้หลับนอนแบบเท่าเทียมกัน <laughs> มีครัวส่วนตัวด้วยแล้วก็มีทั้งโต๊ะข้างนอกนะพี่นะนั่ง outdoor และโต๊ะข้างในนั่งโอ้โหจะเป็นกิจกรรมเล็กๆกิจกรรมอะไรก็เชิญ
เรามีที่ให้ทำครัวด้วยค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
<laughs> ไม่ว่ากัน <laughs> ได้ได้ก็ส่วนใหญ่ character บ้านก็อยากให้มันมันเป็นลักษณะฟังก์ชันความสะดวกสบายเลยนะพี่เนาะ
ใช่ค่ะๆมีแอร์เครื่องใช้
นะมีแอร์เครื่องใช้ต่างๆในห้องนะครบถ้วนห้องน้ำส่วนตัวอะไรก็ว่าไป
มีทีวี ค่ะ
นะครับแล้วก็จะเลือกว่าสอง สี่หรือเป็นหมู่คณะ
ค่ะ
ก็ไม่ว่ากันนะครับอันนี้ฟังก์ชันบ้านบ้านอีกทีถ้ามีกี่หลังนะพี่
ค่ะ เจ็ดหลังค่ะค่ะเจ็ดหลัง
โดยเจ็ดหลังนะก็จะสองจะสี่จะสิบกว่าอะไรก็ว่าไปเจ็ดหลังโอเคก็จะอยู่บนสุดนะแนวบนสุด
ค่ะ ค่ะ
มาถึงก็จอดรถปุ๊บเอาของเข้าบ้านได้สบายครับส่วนมาไล่เรียงกันมาก็อีก
ค่ะ
step หนึ่งนะครับก็จะเป็นส่วนของอยู่ข้างหน้าเราก็คือเป็นโดมโดมโดม
โดมค่ะ โดมจะเป็นห้องน้ำส่วนตัว แต่ว่าอยู่ อยู่ด้านหลังโดมนะคะ
โดมครับผม
ค่ะ
โดมนี้ถ้าคร่าวๆนะครับผมว่าถ้าในเชิงของแคมปิ้งก็คือน่าจะออกแบบไกลๆแบบใกล้เคียงกับแกมละ
ค่ะ
นะก็คือฟังก์ชันสิ่งอำนวยความสะดวก ลักษณะมีตู้เย็นให้นะพี่นะแล้วก็มีห้องน้ำของของของหลังใครก็หลังใครไปเลย
ค่ะมีตู้เย็นให้ค่ะ ค่ะ ใช่
ก็มีแปดหลังนะพี่เนาะก็เป็น
ค่ะแปดหลังค่ะ
ที่ในเรียงไล่เรียงน่ารักเลย สวยงามมากสวย
ค่ะ ตามโค้งน้ำเลยค่ะ
ขนาด ตามท้องน้ำอ๋อโค้งน้ำเลยทุกทุกหลังนี้ไม่บังกัน ทุกหลังนี้จะแบบเห็นท้องน้ำติดเลย
ค่ะ ใช่ค่ะ
ถ้าน้ำฤดูน้ำเยอะนี่ถือว่าแทบจะเอาขาเกือบเกือบถึงเกือบถึงเกือบถึงเลยใช่ใช่ก็เป็นฟังก์ชันความดีงามของของของการมาพักที่นี่
เกือบ ๆค่ะเกือบ ๆ ถึงค่ะ ค่ะ
นะครับ แล้วก็แปดหลังแปดหลังมีอะไรบ้างพี่ข้างในมีสิ่งอำนวยความสะดวกอะไรบ้างครับ
ก็มีทุก ทุกหลังจะติดแอร์หมดนะคะแล้วก็มีตู้เย็นค่ะก็
ทุกหลังติดแอร์ตู้เย็นใช่ไหมฮะ
ก็
แล้วห้องน้ำก็จะแยกเป็นหลังใครหลังใครไปเลย
ห้องน้ำจะแยกข้างหลังใช่ค่ะ
ใช่ใช่
ก็มีโต๊ะเล็ก ๆ ให้นั่งข้างใน
ใช่ ส่วนใหญ่หนุ่มสาวไหมวัยรุ่นหน่อยเฟี้ยวๆหน่อยไม่เฟี้ยวๆหน่อย
ค่ะ ใช่ค่ะวัยรุ่นค่ะวัยรุ่น
ไปแบบอยากได้แบบบรรยากาศแบบอ่าแอบอิงแอบอิงแอบอิงธรรมชาติ
ค่ะ ส่วนมากลูกค้าชอบบรรยากาศมันดีลูกค้าก็จะนั่งทานหมูกระทะกัน
บรรยากาศดี อ๋อเพราะข้างหน้ามันจะมีระเบียงแล้วก็มีอะไรนะไอ้ตาข่ายด้วยใช่ไหมครับโอ้
ใช่ ใช่ค่ะมีตาข่ายให้นอน
นะถ่ายรูปเช็คอินเนี่ยโหสาวๆมาแบบแต่งชุดมาเลยครับได้อวดเพื่อนแน่นะครับก็แปดหลังแปดหลังอ่ะเดี๋ยวแปดหลังเพราะในในระยะแนวเดียวกันก็จะมีในส่วนของกระโจม
ค่ะ ค่ะกระโจมค่ะ
ฝั่งนู้นอ่ะเดี๋ยวเราเดินไปดูกระโจมกันดีกว่าไปสวยงามครับไอ้นี้ถือว่าเป็นช่วงจังหวะหน้าหน้าหน้าที่เขื่อนทางเขื่อนเขามีภารกิจใช่ไหมครับน้ำก็เลยน้อยไปหน่อย
ค่ะ เขาซ่อมแซมนะคะ น่าจะซ่อมประตูนะ
ใช่ปกติน้ำแค่ไหนครับพี่กิฟต์ถ้าแบบน้ำแบบ
ถ้าน้ำเยอะจริงๆ
น้ำแบบว่าช่วงพีคๆของของเขื่อน
ก็คือ อ ถ้าปกติแล้วก็จะไม่ถึงเก้าอี้น่ะค่ะประมาณนี้ค่ะ
อ๋อก็แนวนั้น ถือว่าตรงนี้เป็นหาดเลยนะพี่ถ้าพูดถึงนะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ เป็นหาดเลยค่ะ
เป็นหาดโอ้อิจฉาอิจฉาน่ารักน่ารักอ่ะลองดู
และน้ำจะใสมากค่ะน้ำใสแล้วปลาตัวน้อย
ที่ ครับน้ำใสที่นี่มี
ๆ ว่ายกัน
ว้าวมีปลาตัวนี้ที่นี่มีกิจกรรมทางน้ำด้วยใช่ไหมครับพี่
ก็คือลูกค้า ให้ลูกค้าพายเรือ
ครับผม
Kayak เล่นน่ะค่ะ
พายเรือได้อันนี้เป็น service เลยใช่ป่ะ
ใช่ค่ะ
นะเราไม่ไม่ต้องมาเสียตังค์อะไรแต่แต่แค่แบบ
ไม่เสียค่ะ
safety กันเนาะเพราะว่า
ใช่ค่ะ เราก็จะมีเสื้อ
เรา เรามีเสื้อชูชีพไปด้วยเห็นไหมดูดิโอ้โหครบครันเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมอ่ะมาดูวิวมาดูวิว
ชูชีพไว้ให้ค่ะ ตอนนี้น้ำน้อยนะคะเพราะว่าเขาซ่อมแซม
ตรงนี้อันนี้น้ำน้อยไม่เป็นไรเข้าใจกันนะครับเพื่อนๆก็คือเป็นช่วงจังหวะเนี่ยแต่ว่ามันได้หน้าหาดน่ารัก
ค่ะ แต่ถ้าช่วงนั้น ใช่ค่ะ
นี่ถ้าผมมาเป็นหมู่คณะผมเตะบอลเลยนะเนี่ย
ค่ะ แต่ถ้าช่วงหน้าน้ำเยอะ ๆ จริง ๆ ก็จะอยู่แค่ตรงขั้นบันไดขั้นแรก
ขั้นบันไดอ๋อ
ๆแค่นั้นน่ะค่ะ
ก็ตรงป้ายชื่อมออามารีนะครับ
มารีสนั่นแหละค่ะ
อ๋ออ่าอ่าก็โอ้โหมีโหนซึ่งซึ่งซึ่งโอ้ก็ก็ลึกพอควรนะครับก็ถือว่าระดับนี้ก็ประมาณหน้าอกนะฮะนะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
หน้าอกก็สามารถว่าไม่ไม่อันตรายนะ
ค่ะ
แล้วของเราก็คือเป็นโค้งน้ำพอโค้งน้ำโค้งมันก็จะตีไปข้างนอกทางเราก็ถือว่าเป็นจุดที่ไม่แรงละ
ตรงนี้ตื้นค่ะ
ตื้นใช่ไหมครับเป็นหาดเลยครับถือว่าเป็นหาดแบบน่ารักเนี่ยฮะเราพยายามดูเนี่ยแล้วก็แปดหลังเรียงรายโอ้โหแต่ละหลังนะขาแทบจุ่มน้ำนะพี่
ค่ะ
<laughs> อิจฉาอิจฉาอิจฉาวัยลงวัยรุ่นผู้หลักผู้ใหญ่ลองกันได้ครับที่นี่ช่วงพีคจริงๆพี่น่าจะเป็นเดือนไหนครับพี่
เดือนเมษาก็เยอะค่ะเพราะว่าเขาพาเด็กๆใช่ค่ะ
เมษานะเมษานะโอ้หนีร้อนหนีร้อนมาแก่งกระจานนี่
ด พาเด็ก ๆ มาเล่นน้ำกัน
อืมมาเล่นน้ำกันมาเล่นน้ำกันนะ
แล้วก็หน้าหนาวช่วงสักประมาณพฤศจิกาเนี่ย
ครับผม ครับผม
จนถึงมกรา กุมภาเนี่ยค่ะยังได้อยู่ค่ะ
โอ้โหพีคนะนะนะได้อยู่นะแล้วก็ไม่ไม่พลาดอ่ะเดี๋ยวไปดูกระโจมกันชื่นชมบรรยากาศความสวยงามของแม่น้ำเพชรไปแล้วนะฝั่งนี้ก็ไม่แพ้กันฝั่งนู้นแบบโค้งน้ำที่รับมาฝั่งนี้ส่ง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
โค้งส่งโค้งส่งก็คือในส่วนของเอ่อกระโจมนะครับพี่กระโจมมีกี่หลังครับพี่พี่กิฟ
ค่ะ กระโจมมี เจ็ด หลังค่ะทุกหลังก็มีแอร์หมด
เจ็ดหลังนะครับ มีแอร์
ค่ะ
แต่ว่าที่นี่ก็ห้องน้ำรวมอะเนาะ
แต่นี่ก็จะเป็นห้องน้ำรวม
ใช่ก็อาจจะเป็นวัยรุ่นวัยรุ่นแบบอ่าวัยรุ่นมากๆ <laughs> วัยรุ่นมากๆก็ถือว่าแต่ว่าก็สะดวกสบายใช่ไหมครับ
ค่ะสะดวกสบาย
ลักษณะยกฐานยกโน่นนี่แล้วก็ธรรมชาติไม่ต้องพูดถึงครับก็ถือเป็นอีกกลุ่มหนึ่งนะพี่นะอีกกลุ่มหลากหลายส่วนใหญ่เป็นวัยรุ่น
ค่ะเป็นกลุ่มกลุ่มหนึ่งกลุ่มวัยรุ่นค่ะส่วนมากวัยรุ่น
วัยรุ่นวัยรุ่นวัยรุ่นก็มาเป็นหมู่คณะ
ค่ะ
โอ้เจ็ดหลังเนี่ยพี่เจ็ดเจ็ดเจ็ดก็โอ้ก็เกือบยี่สิบสามสิบคนสบายนะบางหลังก็นอนสองนอนสาม
ได้ค่ะหลังหนึ่งนอนได้ เอ่อ ปกติแล้วพี่ทำเตียง ห้า ฟุตไว้แค่ สองแต่ว่ามันสามารถเสริมได้ถึงสี่
ครับผม ข้างๆเสริมได้ ครับผมโอ้สบายสามสี่คนนั้นสบายนะ
ค่ะ นอนได้ถึงสี่คนค่ะ
แล้วก็ข้างหน้าก็อย่างเห็น
ค่ะ
เหมาะสำหรับการปิ้งย่างปิ้งย่าง <laughs> หรือว่าจะสั่งอาหารที่นี่ก็ไม่ว่ากันฮะโดยรวมครับผมว่าก็หลักๆก็คือมีสามไทป์เนาะเป็นบ้านเป็นกระโจม
ปิ้งย่างค่ะ ค่ะ ค่ะ เป็นโดม
แล้วก็เป็นโดมแล้วก็มีให้เลือกกันแล้วแต่ความเหมาะความความต้องการของเราแล้วก็นะกิจกรรมทางน้ำก็ไม่พลาดก็มีให้เล่นได้นะฮะ
ค่ะ ใช่ ค่ะก็มีค่ะ
ที่นี่ถ้าจะล่องเรือล่องอะไรก็สามารถติดต่อได้
ติดต่อได้ค่ะ
เพราะทางนี้ทางแถวนี้ครับก็จะมีกลุ่ม
ใช่ค่ะ เขามีเขามีอยู่แล้วเราแจ้งเรามา
กลุ่ม กลุ่ม
เดี๋ยวเราจองให้
ใช่
เขาก็จะมีรถมารับที่นี่
ใช่ ล่องเรือสักประมาณเอ่อสองสามชั่วโมงนี่สบาย
ที่นี่ประมาณชั่วโมงครึ่งค่ะเขาจะมีรถมารับออกไปแล้วก็ล่องมา
ชั่วโมงครึ่งใช่ไหมครับ ครับผมอ่า
แล้วมาขึ้นที่นี่เลยค่ะ
ครับผมอ๋อดีดีดีก็เป็นกลุ่มอย่างน้อยคือกระจายรายได้ให้ชาวบ้านด้วยใช่ไหมครับเป็นกลุ่มชาวบ้าน
ใช่ค่ะ <chuckles>
ได้ได้ก็ประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวเบรกหน้าไปดื่มกาแฟกันจริงแล้ว
ค่ะ
ว่า story ของพี่กิฟต์จะยังไงกับกาแฟ <laughs> อ่ะเดี๋ยวไปหาที่นั่งดื่มกาแฟพักกันสักครู่ครับ
ค่ะ
สนับสนุนโดย มีนัดคาเฟ่ นัดกันดูแลสุขภาพ
โอ้โหบรรยากาศ
ค่ะ
อิจฉาคนมาเที่ยวจังที่นี่ใช่ใช่ปีสามสี่ปีผ่านมาบรรยากาศมันร่มรื่นขึ้นเยอะแน่เลยผมว่าครั้งที่แล้วก่อนๆก็อาจจะเป็นแค่แบบแล้งๆไงพี่พอเรามาสร้างมาปลูกอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับอืมลูกค้า
<chuckles> ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
feedback ยังไงบ้างมาที่นี่
ส่วนมากก็เป็นลูกค้าเดิมนะคะที่มาแล้วก็กลับบางทีมาใช่
ครับผม ขาประจำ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 
มาเดือนธันวา อย่างเงี้ย ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า เอามกรากลับมาต่อ
ครับ โอ้ยครับผม
อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ถ้าลูกค้าเป็นครอบครัวเขาก็ชอบก็พาลูกมาอีก
เขาก็ชอบ ดูเป็นส่วนตัวมากๆแล้วก็
ใช่ค่ะ
ฟังก์ชันผมว่าห้องหลับห้องนอนหรือที่พักเขา ที่นี่แบบคิดแล้วก็ทำไว้เป็นอย่างดีแล้วเพื่อต้อนรับใช่เป็นไงพี่นั่งสบายไหมครับ
ค่ะ สบายค่ะ
บวกกับบวกกับธรรมชาติ <laughs> ของว่าที่เรานั่งเนี่ยต้องขอบคุณด้วยครับทางโนมาดิกนะครับเป็นเก้าอี้เดี๋ยวดิพี่พี่กิ๊ฟแบบจะเอาลายตัวเองอะไรได้หมดเลยนะ
ใช่ค่ะ นั่งสบายมากเลยค่ะ
ใช่หรือจะเป็นแบบแบบ low chair ที่เขานั่งกันเป็นเป็นเป็นเก้าอี้เหล็กหรือจะเป็นงานไม้อย่างเงี้ยไม้แปลกๆไม้อะไรเงี้ยมีหมดเลยที่นี่เนี่ยฮะดูดิอันนี้เขาเรียกทรง
อืม
butterfly
อ๋อ
เนี่ยพี่
ค่ะ
เนี่ยนั่งหรือจะเป็น low chair ที่เป็นเก้าอี้เหล็กเก้าอี้ไม้พับอะพี่ก็ได้เนี่ย butterfly ก็เข้าไปดูได้ที่ Nomadic Camp Design
อ๋อค่ะ
นะครับเขาก็จะมีเรื่องราวของเก้าอี้อย่างเงี้ยเก้าอี้ที่แบบ
อ๋อ
custom ได้
ค่ะ
พี่ก็เข้าไปดูเลือกเอาก็จะเป็นรายละเอียดหรือพี่จะมีแค่โครงนะ
อ๋อ แล้วก็สั่งทำผ้า
ใช่เลือกแล้วพี่บอกว่าเอารูปเนี้ยในมือถือฉันเนี่ยเขาก็ทำให้ได้
อ๋อ อ๋อ
ตัวเดียวหรือจะเป็นรูปลายหน้าเราหรืออะไรเป็นเป็นเป็นของเรามากฟังก์ชันเนี่ยก็เข้าไปดูได้
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
Nomadic Camp Design นะครับหลากหลายมากครับตัวนี้ก็ต้องขอบคุณด้วยเก้าอี้สวยๆที่เราได้นั่งกันวันนี้นะ แล้วอีกส่วนหนึ่งคือโต๊ะนี่ที่เห็นนะครับโต๊ะเหล็กเนี่ยพี่อันนี้งานคนไทยนะครับที่เราเห็นนะฮะใช่เป็นของ
ค่ะ
Iron Camp นะครับตัวนี้เป็นงานเหล็กครับงานดีไซน์แล้วก็ฟังก์ชันเขาจริงโต๊ะเขาแค่นี้ครับพี่แล้วความสูงก็ประมาณยี่สิบเซน
อ๋อ อ๋อ ค่ะ
เป็นเหมือนโต๊ะญี่ปุ่นเหมือนเรานั่งพื้นนะครับพี่แต่นี่ผมเสริมขานะเขาจะมีชุดเสริมขาให้สูงขึ้นสักสามสิบเซนก็เหมาะกับการนั่งแบบเก้าอี้
ค่ะ อื ม
low chair เก้าอี้ butterfly ไงพี่เห็นไหมจังหวะเขาจะได้
แผ่นนี้ก็มาเสริม
ใช่แล้วไอ้ตัวเนี้ยมันจะมีแผ่นเสริมสองแผ่นเนี่ยพี่
ค่ะ
ปั๊บเข้าไปเนี่ย
อ๋อ
เนี่ยผมก็เสริมเข้าไปปึ๊บเนี่ยครับอ๋อขอบพระคุณครับอ่ะเนี่ยเสริมเข้าไปซ้ายขวาก็จะฟังก์ชันแล้วก็ข้อดีของตัวนี้
ค่ะ
mini solo table เนี่ยครับก็จะต่อได้นะครับซ้ายขวาเนาะพี่เนาะเป็นเป็นชุดต่อเป็นแผ่นเหล็กสองแผ่นก็เสริมขาได้แล้วก็ข้อดีของเขาโซโต้เห็นไหมรุ่นเนี้ยก็จะเป็นเหมือนเขาเรียกอะไร
ค่ะ
spider พี่มันแมงมุมเนี่ยใส่แก๊สตัวนี้ได้ใช้กระป๋องเล็กแล้วน่ารักนะก็สามารถเออเนี่ยต้มกาแฟโน่นนี่นั่นเป็นเล็กๆแล้วถุงเขามีถุงน่ารักมากหิ้วแบบน่ารักพี่เป็นเป็นชุดแคมป์ที่แบบกระทัดรัดมากนะฮะก็สมแล้วที่เป็น
ค่ะ อ๋อ ใช่เวลาไปแคมป์เนาะ
mini solo table นะต้องขอบคุณด้วยสนใจเข้าไปดูครับ Iron Camp เนาะเนาะ
ค่ะ
นะนะเมื่อเมื่อเบรกที่แล้วสองเบรกที่แล้วถามว่าดื่มกาแฟไหม
ค่ะ
ใช่พี่กิ๊ฟแบบแอบตอบแบบเกรงใจดื่มแต่จริงๆไม่ดื่ม
<laughs> ค่ะ
<laughs> ใช่ไหมพี่ไม่ดื่มไม่ดื่มเพราะอะไรพี่
ค่ะ คือพี่เป็นคนแพ้นม แต่ถ้าดื่มคือพี่ดื่มกาแฟดำเป็นอเมริกาโน่
อ๋อครับ ครับผม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อโอเคโอเคงั้นเข้าทางผมวันนี้ผมมีกาแฟมาแนะนำพี่งงใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ว่ามันคือกาแฟได้ไง
ใช่
จริงๆมันเป็นกาแฟหลอดนี่
อืม
ตัวนี้คือกาแฟหลอดนี่ฮะ นี่นี่พี่เป็นกาแฟหลอดที่เขาอัดไนโตรเจนมานี่
อืม
นี่หนึ่งกล่องนะครับผมมีมาห้ารสชาติก็คือตัวเอสเปรสโซ่
ค่ะ
เอ่อมอคค่าแล้วก็ตัวของ tea coffee แล้วก็ตัว cold brew
ค่ะ
อีกสองประเภทแบบ cold brew แบบว่าผลไม้กับ cold brew แบบว่า
อ๋อ
ในส่วนของช็อกโกแลต
ค่ะ
หอมแบบช็อกโกแลตวันนี้ผมว่าเตรียมน้ำส้มมาน่าจะเหมาะกับเอสเปรสโซ่
ค่ะ เป็นส้มยูสุค่ะ
เข้ม อ่าเนี่ยเข้มเข้มอย่างนี้เลย มันจะเป็นกาแฟเราได้ไงพี่
ใช่
ใช่นะอันนี้เขาเรียกว่าเป็นกาแฟอัดไนโตรเจนอัดเขาจะรักษาความดีงามของกาแฟไว้เต็มเลยพี่แล้วความเข้มข้นของกาแฟถือว่าเป็นกาแฟพรีเมียมมาก
พี่งง อืม ค่ะ
นะครับสนใจก็ลองเข้าไปดูรายละเอียดกันนะครับก็เป็นกาแฟใช้ง่ายเลยพี่เดี๋ยวผมจะสาธิตพี่จะว้าวมากนะเรามีหลอดนี้ใช่ไหมครับตัวนี้เราเลือกเป็นเอสเปรสโซ่นะกล่องหนึ่งก็จะมีหก
ค่ะ
หกแท่งอย่างนี้ครับใส่บรรจุอยู่อ่ะผมก็เนี่ยเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวทำให้พี่กิ๊ฟดื่มผมฉีกแค่นี้เองพี่
ค่ะ ค่ะ
ปึ๊บ พี่กิ๊ฟลองดูไหมให้กินลองพี่อย่างเงี้ยแค่กดนะตึ๊ด กาแฟใส่เลยพี่ไม่ไม่
คุณนัท พี่กดแล้วก็ลงเลยเหรอคะ?
อ่ะช้าๆพี่ช้าๆโอเค กดให้สุดเลยพี่ สุดเลยพี่สุด เป็นไงพี่ครั้งแรก <laughs> ไอ้นี่แบบจริงๆเลยนะครับเราแบบ อีกทีพี่อีกทีหมดไหมเนี่ยหมดแล้วพี่
หมดค่ะ
โอเคอ่ะพี่พี่ก็จะได้กาแฟเอสเปรสโซ่เยอะสุด
ยูสุโซดา
เห็นไหมพี่ว่องว่องไวเลยพี่เราจะผสมนมผสมน้ำเปล่าเพื่อเป็นอเมริกาโน่เป็นอะไรได้หมด
ค่ะ อื ม ค่ะ
ใช่จะใส่สลับใส่ความหวานนี้แล้วแต่สูตรแล้วแต่เราได้เห็นไหมพี่เข้มข้นไหมครับกาแฟหลอดแค่นี้แหละครับเนี่ยครับของจริงหลอดแค่นี้
ค่ะ
ง่ายมากเป็นแบบว่าเห็นไหมพี่นะก็ลองสนใจอีกทีอีกทีครับก็เราสนใจก็ดูที่อยู่ที่ปรากฏอยู่
ง่ายค่ะ สะดวกค่ะสะดวกมากเลยค่ะ
ใช่ไหมพี่ดีไหมครับเนาะดูเป็นพรีเมียมมากอ่ะ แล้วก็อัดแบบสะอาดมาเรากับแล้วก็เราก็เราก็จะสะดวกพกพาไปหลอดแค่นี้พี่ใส่กระเป๋ากางเกงยีนใส่อะไร
ค่ะ ใช่ค่ะ
ดีไหมพี่นะมีห้ารสให้เลือกกัน สนใจก็เข้าไปดูในเพจได้นะครับที่ขึ้นเอาไว้เป็นไงสดชื่นขึ้นมาทันทีดีดีก็แนะนำกันนะวันนี้โอกาสดีพี่กิฟต์แนะนำนัดตั้งหลายๆเรื่องดูห้องพักดูสถานที่อะไรเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
อีกอันนึงครับต้องต้องขอบคุณมากครับในส่วนของโรงกาแฟโคลมูลหากหากไม่สะดวกอย่างนี้หากจะอยากได้สะดวกอย่างนี้ก็ลองเป็นกาแฟเมล็ดคั่วนี่ครับอันนี้ของกาแฟไทย
อ๋อ ค่ะ
มาจากเชียงรายครับตัวนี้มีทั้งแบบแบบเมล็ดกาแฟแล้วก็มีแบบซองดริปก็มีนะครับก็
อันนี้ก็ต้องใช้เครื่อง
ใช่ใช่ก็จะใช้เครื่องเบรนก็คั่วมาให้เรียบร้อยมีทั้งคั่วเข้มคั่วกลางคั่วออกคั่วอ่อนคั่วเข้มคั่วกลางคั่วอ่อนก็ลงกาแฟคั่วละมุนนะครับเข้าไปดูได้ในเพจก็หอมอร่อยตัวนี้ก็คอนเซ็ปต์เขากาแฟดีคือกาแฟสะอาดก็จะอร่อยก็จริงนะครับก็ไปดูได้ก็เป็นลักษณะแนะนำกันนะครับมีหลายๆเรื่องเลยครับยังไม่รู้เนาะเรื่องอาหารพี่ก็ว่าโอ้ฝีมือไม่ธรรมดาแล้วก็คนนี้ก็ถือว่าหนึ่งในแม่ครัว
ค่ะ อ๋อ ค่ะ พอได้ค่ะ พอได้ค่ะ <laughs>
ทีมแม่ครัว <laughs> ถ่อมถ่อมแต่พอได้
ก็คือ เข้ามาในนี้มันค่อนข้างจะหาอาหารทานยากเราก็เลยมีไว้บริการลูกค้า
ครับผมครับ เป็นผมนะผมให้แนวทางมันต้องลองใช่ไหม
<chuckles> ค่ะ
เราไปข้างนอกเราก็ทานปกตินะแต่มาเนี่ยเราจะได้รู้
ใช่ค่ะ
signature เขาอ๋อที่พักอย่างนี้สะดวกสบายอาหารรสอย่างนี้เราจะได้รู้แบบครบสูตรไหนๆก็มานะก็แนะนำกันเดี๋ยวต้องเป็นอาทิตย์หน้านะพี่นะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ฝากไปอาทิตย์หน้าแล้วก็เรื่องราวของสวนที่ตกแต่งไว้สถานที่พักผ่อนเช็คอินแบบสไตล์ญี่ปุ่นเครื่องดื่มก็ต้องฝากไว้อาทิตย์หน้านะครับวันนี้แบบว่าเต็มอิ่มแล้วก็วันนี้ต้องขอบคุณพี่กิ๊ฟมากแล้วก็เดี๋ยวแบบ
ค่ะ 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 ค่ะ
ติดตามกันต่อแล้วก็วันนี้ต้องขอบคุณคามเอาดอด้วยนะเรื่องของเสื้อผ้าอะไรเริ่มเดินทางมาแล้วก็ที่ขาดไม่ได้ย้ำกันอีกที เอ็ม จี
ค่ะ
Extender กระบะพันยักษ์นะพี่มาสะดวกสบายมากแล้วก็ขับกันมามีทั้งขับสองขับสี่จนมาถึงที่
<chuckles>
Ma Rich Resort อย่างปลอดภัยนะ
ค่ะ <chuckles> ยินดีค่ะ
ที่นี่ที่จอดรถกว้างขวางใหญ่โตสบายนะพี่เนาะ
ค่ะ ค่ะ
นะก็ก็ลองดูครับหลายๆส่วนทำให้เราได้เจอกันท่องเที่ยวให้มีความสุขนะครับแล้วก็เดินทางมาหาคนดีๆคนที่มีแนวคิดดีๆในการทำสถานที่พักนะพี่นะหนึ่งธุรกิจท่องเที่ยวถือว่าเราดีขึ้นหลังจากโควิดใช่ไหมครับพี่
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
นะ
โควิดก็ยังมี มีลูกค้าอยู่
ก็ มีอยู่นะแต่ก็
เราก็ให้ลูกค้าเลื่อน ลูกค้าที่จองมา
ครับผม ครับผมก็ก็ก็สบายสบายกันแล้วก็เข้าใจสถานการณ์แล้วก็ท่องเที่ยวให้สนุกมาจะมาแคมป์มาแกมเหมือนเหมือนเหมือนสวัสดีครับเนี่ยก็มาเจอคนทำแคมป์ทำแคมป์ทำรีสอร์ทน่ารักนะอย่างเงี้ยแนวคิดดีๆโดมกระโจมแม่น้ำธรรมชาติดูแลธรรมชาติกันนะพี่เนาะแล้วเราจะได้ใช้อยู่กับธรรมชาติได้เยอะไม่ใช่แค่รุ่นเราครับลูกๆหลานๆเนี่ยเขาได้สัมผัสธรรมชาติเหมือนที่เราเคยเคยได้รับมาแล้วนะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ได้ได้ฝากติดตามเพจหน่อยอยากจะจองที่พักอยากอันนี้เข้าไปดูในไหนบ้าง
เอ่อจองที่พักเข้าไปใน ที่เพจ Ma Rich Resort อะค่ะ Ma Rich Resort ก็จะมีแอดมินตอบค่ะ
ครับผมครับ ครับผม อ่า
แอดมินก็จะส่งลิงก์ จะมีห้องพัก
ครับ
มีอะไรอย่างเงี้ยค่ะให้
แบบห้องราคาอะไรก็ว่าไปอ่า
แบบห้องราคามีหมดเลยค่ะ ทุกแบบ
แล้วแต่เลือกแล้วแต่เลือก
ค่ะ จะมีแอดมินตอบ
เอาที่ชอบที่ชอบ <laughs> เอาที่เราชอบ <laughs> นะครับก็ไปดู
ค่ะ
Ma Rich Resort ง่ายดายมากหาง่ายดายมากแล้วก็ฝากติดตามเพจเราด้วยครับแคมสเตอร์นะครับก็เข้าไปดูแล้วก็มีทั้งสวัสดีครับลองเจอกับพี่กิฟต์เนี่ยสองสัปดาห์ต่อเนื่องเลยแล้วก็ในส่วนของแลแคมปิ้งก็ไปงานเทศกาลต่างๆนะแล้วก็จะเจอน้องเหมียวเหมียวเยอะมากน้องนี้น่ารักนะ
ค่ะ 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 เหมียวเยอะมากค่ะ
น่ารักมากเราก็แบบอยู่อยู่กับธรรมชาติอยู่ด้วยกันเลยนะพี่นะก็เป็นโอกาสดีโอเคหมดเวลาแล้วครับครับพบกันคราวหน้าท่องเที่ยวยังมีความสุขนะพี่เนาะ
ค่ะ ค่ะได้ค่ะ
แล้วก็ ส่งต่อความสุขซึ่งกันและกันนะครับ
ค่ะ
วันนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ